นี่มั้ง
เออ ไม่พอที่เรามาดี มาวันเลีย
อืม你把礼物过来，พลาเซีย
เนี่ย เนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับ Jan Janjira นะคะทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในป่าอีกแล้วนะคะจันก็จันก็พาเข้าป่าอีกแล้วนี่ เราก็ได้ตั้งแคมป์แล้วนะคะ กางเต็นท์อะไรเรียบร้อยแล้วก็มีเป จันก็ได้หุงข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่หุงข้าวยังไม่เสร็จนะคะเพิ่งหุงค่ะ
ค่ะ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 
นี่คือคุณสอนรามนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ไม้ไผ่นี้นะคะ ทุกคนจันเอามาทำเป็นราวตากผ้านะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
คุณมีปัญหาเหรอ อีกสักแป๊บนะคะทุกคนจันก็จะไปหาปูหากุ้งหาปูหา หา กุ้งหาปูหาปลานะคะทุกคน ซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการ มาใช้ชีวิตอยู่ในป่าแล้วก็จะหากุ้งหาปลานี่ก็คือสวิงเลยนะคะทุกคนถ้าไม่มีสวิงนี่คือ จันจะไม่ได้กุ้งได้ปูได้ปลานะคะทุกคน นั่นแหละค่ะเดี๋ยวจันก็จะมาทำราวตากผ้าก่อนนะคะแล้วจากนั้นเราก็รอให้ข้าวเราสุกนะคะแล้วเราก็จะไปหาปูหาปลากัน อันนี้จันก็จะทำราวตากผ้าด้วยแล้วก็ นอกคุยขวากระเป๋านะทุกคนด้วยนะคะก็นั่นคือช้อนหรือว่าทัพพีที่ นะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราก็ทำราวตากผ้าก่อนเลยนะคะ นี่ เราก็จะไปทำราวตากผ้ากัน
อืม แท็กซี่เนี่ย มือออกอย่างไร
โย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ไอ้เป็นยาคือแบบนี้ จอนี่ไว้แล้วนะ
นั่นแหละค่ะข้าวเรานะคะก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาอุ่นอีกนิดนะคะเพื่อให้น้ำมันแห้งนะคะทุกคนเรามารอกันเลยค่ะ อือฮึ
เออ เราคือเบียร์นั่นแหละ เอาว่านี่คือบ้า เออเออ เราไอ้น้อยเดียวเลย กินกัน โอเค ยี่เลยคือบีบัว 我啥都来，你比我这个不？你别去改了月嘞。
ไปเนี่ยดูที่
咦，你那人家嘎嘎不不了喂，你嘎了，你个把多大物业，对对，那小了，嗯，对呀，你穿，呃，没回来就把穿米下子，怎么了？多了多了，你错了。
เอาพริกมาค่ะ อันนี้คือพริกป่นนะทุกคน
ฮะ มีแล้วนะ ยี่สิบสี่ สี่เลยมันก็เลยวันละ นั่นว่า เรียกที่
ค่ะทุกคนเราทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ข้าวเราก็สุกแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะไปอาบน้ำกันนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวอาบน้ำกันก่อนนะคะกับตากล้องนะคะเราจะไปอาบน้ำกันไปแล้วค่ะ แทนนี่นะคะก็เป็น ชุดอาบน้ำของเรานะคะทุกคนโหเห็นไหมคะ นี่ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปอาบน้ำกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ก็คือทางที่เราจะไปอาบน้ำนะคะทุกคนนะคะมาค่ะ ก็จะมีผักด้วยนะคะทุกคนนี่ เป็นผักกูดนะคะนี่กินได้นี่ ตรงนี้นะคะ เราจะไปอาบน้ำตรงจุดข้างบนกันนะคะทุกคน ตรงนี้ถ้าข้ามไปยังไงอะ รอดไปแบบนี้ไม่ได้เหรอ เฮ้ยน้ำเย็นมากทุกคน ค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะเราก็อาบน้ำแต่งตัวกันเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็แค่ รอนะคะรอผู้ผู้ชายนะคะกลับมานะคะแล้วก็จะรับประทานอาหารพร้อมกันนะคะ เรียกง่ายๆว่าคลิปนี้จันมาเป็นแม่ครัวนะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะ ตอนแรกคิดว่ากลางคืนเราจะหากุ้งหาปลากันนะคะแต่จันว่าจันน่าจะไม่ได้หาแล้วนะคะเพราะว่ามันเย็นมากอากาศมันแบบ เย็นมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมารอพวกผู้ชายกลับมานะคะตอนนี้เราก็อยู่กันแค่สองคนนั่นก็คือจันกับ กับคุณตมนั่นแหละ เราก็รอพวกผู้ชายนะคะตอนนี้นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเรามารอเขากลับมาเลยนะคะ ตอนนี้เวลาก็น่าจะ เย็นแล้วนะคะทุกคน น่าจะ สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นได้แล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราก็มารอพวกผู้ชายกันนะคะตอนนี้เราก็แค่ อยู่กันแค่สองคนเอง นั่นแหละเดี๋ยวมาพบกันอีกทีตอนที่พวกผู้ชายกลับมากันนะคะทุกคน
แล้ว
นี่นะคะคุณตอมอก็กำลังจะชิมอาหารให้เรานะทุกคนนี่ อันนี้เรียกว่าชิมหรือเรียกว่ากินนะคะ
กินครับกินแล้วครับผมหิวผมรอไม่ไหวละ พี่จ่าผมก็ไม่กินข้าวนะครับ พี่จ่าบอกว่าอย่างนั้นพี่จ่าจะโลหุ่นนะครับ
<laughs> ไม่ลดนะดู
<laughs>
นี่ดู
นี่คือมาม่าที่ผมต้มนะครับ
อืม
<laughs>
<laughs> ตาลาเราเตตกใจอะไร
เออเออ ทำไมผลเราไว้ตลอดเลยนะ เนี่ย
อืม
อือหือ อืม
อร่อย
อืม ร้อน
โมโตโต้อะเบียอร่อยไหม
อร่อยไหมเอ๊ะอร่อย
<laughs>
<laughs> นี่นะครับ อือหือ อืม อร่อย
ไม่ได้ไม่ได้
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะและนี่พวกผู้ชายก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนนี่เรารอจนมืดเลยนะคะกว่าเขาจะกลับมา
ไม่ได้ ผู้ชายก็ไต
ดูสิคะเราอันนี้ท่านตมนะคะก็ทำกองเกก่อกองไฟไว้นะคะนี่ มาดูใกล้ๆค่ะ
บ้าตาเวลา
อันนี้ล้อมรอบด้วยก้อนหินนะคะทุกคนนี่ นี่เป็นวงกลมเลย แล้วก็ไฟสองจุดนะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่มันเย็นมาก มันเย็นจริงๆนะคะทุกคนนี่ อันนี้นะคะผ้าห่มหนึ่งชั้น เสื้อแขนยาวหนึ่งหนึ่งชั้น แล้วก็เสื้อข้างในอีกนะคะ สองชั้นนะทุกคน
ว่าติเคยจะอย่าง
ตอนนี้เราก็คือ
Apa
พวกผู้ชายบอกว่าข้าวไม่พอนะคะ
apa ya?
เขาก็กำลังจะหุงข้าวใหม่นะทุกคน
Lu lah. Buat apa ya?
ลูกบาลมาแล้วป่ะ
Apa ini?
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เรา
Apa ya?
กินข้าวอะไรกันเลยนะคะทุกคน ดูเลย
Lego gula kami di Alban.
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มากินข้าวกันนะคะ นี่ เรากินนานแล้วนะคะทุกคนแต่เราลืมถ่าย นี่เป็นมาม่านะคะต้มมาม่า
呃，这个把不把还公交发电。
อืมจะพูดเรื่องอ่ะ
ตัวไม่มือตัวเจ๊
แต่ดอกเขา
แล้วก็มีน้ำพริกนะคะ
iya
มือ ตัว
kau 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 to cho gì vậy là ta có tuổi rồi
มือตัว
你都没都都没大。
นี่
没事，一大米吧。
อืม
对吧？
Yeah.
让你跑么过来干？
对吧？我带你不，
À tao lên lên rồi
你不也是把他米了，来俩做比较。
你站的我回来，你站的我了呢？
你们没干了的，他米了个的，他米了个人特别
快快快快！
อันนี้กินได้นะคะทุกคนนี่
的，难怪也怪啊喂。
Ừ,
那这个对的。
เป็นผักป้านะทุกคน
เตียบ้านเลยข้าวก็ดอถือเดี๋ยวบัดนั่งหัวบัดเทียนเอาเลย
อืม
ว่าหันเล็กขาเลยเลยแหละ
À, với con YouTube mà có cái chú ý bà. Ờ, có YouTube hay là gì cả?
你就
Tôi nó bảo là bà
不 是 别的我啊我。
tôi nó bảo là bà thì hay thì ra này để cho à tôi nó bảo thì thâu cả phò đấy mẹ thế đi mà à nhưng mà có tên là mười đấy cu bà là cáiเลยชื่อกาอืมแล้วดูพี่เลย
အပလီဖရပလီတဲ့ညာလျောပါနာလီ မွေဝဲ
哎，别不能呢。
မိဘာရဘုံစရရာအပလီစောစောလာအပလီ စောနေ အတ နာပါစောရောနလီတဲ့နာနေဖလောနေ
ตอนเรามาเขาเลยยัง
感觉是我ใจ
ฮะ
အာလီဘချီလာဟာ တဲ့နာလီ တီလာ
อ๋อ เขาเป็นไง
Lira yela.
လေနေမပလော့တာမီလုကတာကီနဟာလီလေတီရလောန်ခါရပါ
ค่ะทุกคนจันก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างอันนี้กัน นี่ เดี๋ยวจันก็จะปล่อยให้เขากินข้าวไปนะคะ เดี๋ยวจันก็จะไปล้างหม้อก่อน แล้วจันจะพาทุกคนมาดูนี่ค่ะ มา มาค่ะ เดี๋ยวว่าจะได้มาค่ะ เฮ้ย
Đã qua rồi.
แล้วนี่ป่วยเนาะแต่ดอมกุบที่เนี่ย
Qua rồi, nhưng mà không
ตะบุยอ่ะ
มาโอ้มานาทีดี
แล้วเรื่องนี้สมอ
我不是那么
เอ้ยอ่ะฮะบุหลักเดียว เอ้ย เออเออ มานี่ค่ะทุกคนมานี่มานี่มานี่
กล่องมาเลย
นี่ ดูนะ ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็น กุ้งไหมคะทุกคน มีลูกออสด้วยนะคะทุกคน ทุกคนเห็นไหม น่ะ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  กุ้งอ่ะ
ลูกออสดูทีมา
โอ้วิ่งไปแล้ว
ลูกออสหนึ่งที แล้วกุ้งตัวที่นอนด้วยเหรอ นี่ไงลูกออส
เนี่ยกุ้งเออเลยเลย
กุ้งกุ้ง ที่ว่า
ดื่มน้ำก่อน นี่ค่ะทุกคน มาดูนี่ค่ะเมื่อกี้เราได้กุ้งมาสามตัวนะคะ เออทุกคนจับดีๆนะ นั่นแหละตัวนั้นแล้วเนี่ยเนี่ยมานี่ค่ะทุกคนเขาบอกว่ากุ้งทั้งนั้นเลยนี่ ตัวอะไรตัวนี้นะเต็ดเด้อยี่แล้วนะไฟตัดดอก
เราก็เราด้วยเพื่อเรามีที่ไหน
สวยเหรอ แล้วจะสวยเลยเหรอ โอ้ทุกคนคะเดี๋ยว เดี๋ยวจันจะไปหากุ้งค่ะมานี่ค่ะ เกลือเลยลอยก็ที่เกลือเลยเด้อ เดี๋ยวซื้อเลยแหละ
บ้าตอนเราไปวิ่งอะไรไปได้
หมดตัวโอ้เลยโอ้เลย
อ่าแต่ว่า
ทุกคนเห็นกุ้งไหมน่ะเยอะแยะเลย กลางคืนนี่กุ้งจะออกมานะคะทุกคน
นี่
กุ้งจะมามานี่ค่ะทุกคนเรามา ดูกุ้งกัน
ก็เลยนะเนาะ
มานี่มานี่ นี่เออเลยเลยเลยตัวเลย นี่มาใส่นี่
เออรอแต่เลย
นี่มาดูใกล้ๆค่ะทุกคน เห็นเห็นนี่เดี๋ยวก่อน จันจะให้ดู นี่กุ้ง เห็นกุ้งไหม นั่นแหละค่ะทุกคนมาดูคลิปหน้านะคะคลิปหน้าจันจะหากุ้งนะคะคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะคะทุกคนถ้าใครชอบใจคลิปนี้คลิปที่จันมาเป็นแม่ครัวนะคะ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จันด้วยนะคะทุกคนลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย